ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ว่าแล้วทำไมรอดยาก ช็อกเส้นทางการเงิน ดีเจแมน ใบเตย ว่าแล้วทำไมรอดยาก เส้นทางการเงิน ดีเจแมน ใบเตย ตกใจเจ้าของ Forex ทรี ดี โอนเงินให้เยอะมาก ดี เอส ไอ ออกหมายเรียก ดีเจแมน ใบเตย เข้ารับทราบ สาม ข้อหา คดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี สิบห้า กันยายนนี้ หลังพบเส้นทางการเงินเอี่ยวชัด มีเงินเข้าไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท ระบุหากไม่มาตามหมายเรียก พร้อมออกหมายจับ กรณีพนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก สิบหก คน ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ซึ่งเป็นผู้ต้องหากลุ่มที่ สาม ในรายชื่อดังกล่าวปรากฏมีชื่อของสองนักแสดงศิลปินชื่อดัง ใบเตยสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตยอาสยาม และดีเจแมน พัฒนพล มินทขิน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ชั้น แปด อาคาร บี ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล ผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ มีการประชุมสรุปคดีแชร์ Forex ทรี ดี ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียก ผู้ต้องหากลุ่ม สาม เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล ผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ เปิดเผยภายหลังมีการประชุมนานกว่า หนึ่งชั่วโมง ว่าที่ประชุมมีมติ เรียก สี่ คนจากล็อต สิบหก ล็อต ดีเจแมนใบเตย เข้ามารับทราบข้อหาก่อนวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ เวลา สิบนาฬิกา ที่กองคดีการเงินนอกระบบ โดยใน สี่ รายนี้ปรากฏมี ดีเจแมน และใบเตย ส่วนอีก สอง รายเป็นประชาชนทั่วไป แต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้บริหาร Forex ทรี ดี แน่นอน ทั้งนี้ในบ่ายวันนี้ ตนจะเซ็นใบออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา เนื่องจากพนักงานสอบสวนได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควร และพบว่าทั้ง สี่ คนมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง โดยพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมตรวจสอบ อาทิเส้นทางการเงิน ที่พบความผิดปกติ ความสัมพันธ์ การชักชวนต่างๆ เป็นต้น โดยพนักงานสอบสวนได้มีการตรวจสอบจากหลายมิติ ไม่ใช่แค่เพียงเส้นทางการเงินเท่านั้น แต่อย่างการเข้ามาให้ปากคำของดีเจแมนและใบเตย ในฐานะพยานเมื่อปี หกสอง ก็เป็นส่วนหนึ่งในสำนวนที่พนักงานสอบสวนนำมาพิเคราะห์ในครั้งนี้ด้วย ร้อยตำรวจเอกวิษณุเผยอีกว่าเบื้องต้นทั้ง สี่ คนต้องเข้ามารับทราบข้อหา สาม ข้อหาหลักคือ ความผิดฐานทุจริตหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง เหมือนกับล็อตของพิงกี้ นอกจากนี้วันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ตนและคณะพนักงานสอบสวน พร้อมให้โอกาสทั้งสี่คนได้เข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหา ซึ่งถ้าหากไม่มาตามหมายเรียกมีผลแน่นอน และถ้าออกหมายเรียกครบตามขั้นตอนแล้วยังไม่มา ก็จะพิจารณาออกหมายจับต่อไป ทั้งนี้หากทั้งสี่คนมั่นใจสามารถตอบในสิ่งที่พนักงานสอบสวนตั้งประเด็นไว้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา ตนและคณะพนักงานสอบสวน พร้อมให้ความเป็นธรรม ร้อยตำรวจเอกวิษณุกล่าวถึงผู้เกี่ยวข้องในล็อต สิบหก คนอีก สิบสอง คนที่นอกเหนือจาก สี่ คน ที่จะถูกออกหมายเรียกว่าพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน และจะนัดประชุมต่อไป หากมีพยานหลักฐานเห็นตามสมควรว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด จากนั้นเมื่อพยานหลักฐานครบถ้วน ก็จะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา เช่นเดียวกัน ซึ่งใน สิบสอง คนนี้พบว่ามีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย รวมทั้งยังไม่ได้รับรายงานว่าในจำนวนนี้มีใครหนีออกนอกราชอาณาจักรแต่อย่างใด ร้อยตำรวจเอกวิษณุเผยถึงพฤติการและความสัมพันธ์ของดีเจแมนและใบเตยต่อผู้บริหาร Forex ทรี ดี ว่าตามที่ปรากฏต่อความสัมพันธ์ทั้งคู่เคยไปรับประทานอาหารร่วมกัน ออกงานกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ล้วนนำมาใช้พิจารณาได้ แต่ที่สำคัญคือเส้นทางการเงินที่เห็นชัดเจน โดยพบว่ามีเงินเข้าหลักหลายล้านบาท ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งทั้งสี่คนนี้ล้วนโดนข้อหาเดียวกัน แต่แค่โดนในลักษณะพฤติการที่แตกต่างกัน เนื่องจากบางคนทำหน้าที่เป็นแม่ข่าย แม่ทีม บางคนรับหน้าที่เป็นผู้ร่วมลงทุน แต่การเป็นดารา เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนั้น พฤติกรรมจะขยายวงกว้างได้มากกว่า เพราะถ้าเป็นดาราแล้วไปชักชวนคนมาลงทุน ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะมากตามไปด้วย ส่วนอีกสองคนนั้นในสำนวนอัยการมองว่าทำหน้าที่เป็นแม่ทีม ทั้งนี้ในฐานะของคณะทำงานแล้ว ในบรรดาผู้กระทำความผิดทั้งหมดที่จะถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากนี้ ตนกับทีมมีหน้าที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าพฤติการใดคือเส้นแบ่งระหว่างแม่ทีมกับผู้เสียหาย เพื่อตอบข้อสงสัยกับสังคมให้ได้สำหรับกลุ่มผู้ต้องหานี้เป็นกลุ่มที่สามที่ ดี เอส ไอ จะดำเนินคดี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินคดีไปแล้ว สอง กลุ่ม กลุ่มแรกมีนายอภิรักษ์โกธิ ผู้บริหารสูงสุด พร้อมกับพวกรวม สี่ คน ปัจจุบันถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ กลุ่มที่สอง ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ยี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนั้นมีนางสาวสาวิกาชัยเดช หรือพิงกี้ ดาราสาวชื่อดัง มารดา และพี่ชาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ